สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท้ายครัวกับเพื่อนซี้2คนนะคะฮายแล้วก็นาค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำค่ะตากล้องของเรานะคะ คุณพี่สาค่ะ เป็นตากล้องนะคะ นี่นะคะเราก็มากันในธีมวันสงกรานต์
เสื้อสงกรานต์สวยไหมคะ
วันนี้เรามีเมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเมนูง่ายๆ เอาจริงๆมันเป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารบางคนคิดว่ามันทำยากแต่วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนของเราเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะเดี๋ยวมาสอนเพื่อนเรา
มีการล้าง
ทำปลาหมึกนึ่งมะนาวแซ่บๆนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีคนชิมพิเศษมาชิมด้วยแหละเนาะ
ยังไม่บอกว่าเป็นใครเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ถึงเวลาที่เราจะมาดูวัตถุดิบของเราแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทำปลาหมึกนึ่งมะนาวสิ่งแรกที่ต้องมีคือ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกแนะนำให้เอาเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำเสร็จแล้วว่าตัวมันจะหด แล้วก็มีกระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ไว้ตกแต่งนิดหน่อย และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย คือตะกร้าชมพูของแม่เรา วันนี้เราก็ขโมยเครื่องปรุงแม่มาอีกแล้ว เราก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำปลา วันนี้ขวดเล็กนิดนึง เอาขวดใหญ่มาไม่ได้เดี๋ยวแม่เห็น <laughs> เวลาแล้วนะคะที่เราจะมาสอนนักเรียนของเราแม่บ้านมือใหม่นะคะ วันนี้ทำปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะขั้นแรกนะคะเพื่อน
โอเคค่ะ
จะสอนสูตรโกงก่อน
โอเคค่ะ
ไม่ต้องนึ่งให้เสียเวลาเราจะมาโกงกันแม่บ้าน เราเอากระทะอะไรง่ายๆ ใส่น้ำประมาณแค่นี้พอ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะจ๊ะ น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาหมึกค่ะเพื่อน
โอเคค่ะ
นั่นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ร้อนอ่ะ
อ่ะ อุ๊ย <laughs> ปิดไม่ได้ นี่คือกัปตันไฮเหรอคะ <laughs> มีโล่เลย ปิดอบไว้
และตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็บอกว่าเริ่มใกล้ใช้ได้แล้วนะคะ ระหว่างที่เรากำลังจะ รอปลาหมึกเข้าที่นี่ค่ะ เชฟเราเชฟนานะคะ ก็ทำน้ำจิ้มรอแล้ว ฮายเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดมากที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มมันเหมาะกับเทศกาลนี้สุดๆเลย เทศกาลที่เหงาหงอยอยู่บ้านนะคะ และนี่นะคะก็ถึงขั้นตอนในการที่เราจะมาปั่นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา โอเคมาเริ่มเลยค่ะเพื่อน
ใส่เลยค่ะ แล้วก็
พริกกระเทียมมะนาว
น้ำตาลปี๊บ
เราใช้น้ำตาลปี๊บในการทำน้ำจิ้ม
สัก2 ช้อน 3 ช้อนอ่ะ
ไม่สองแล้วค่ะสามแล้วค่ะเพื่อน
แล้วก็ แอบใส่รสดีหน่อย
รสดีนิดนึงนะคะ
รสดีผงปรุงรสนะ <laughs> แล้วก็น้ำปลา หมดขวดแล้ว
เกลือ แล้วก็มีน้ำต้มตบท้าย
น้ำราดก็เสร็จแล้วนะจ๊ะราดเลยค่ะ
ได้เวลาแล้วนะคะ
โรยค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อน หลังจากที่เวลาผ่านไปประมาณ10 นาทีเราก็ได้หมึกนึ่งมะนาวมาแล้วนะจ๊ะ
สีสันแบบน่าทานมากขอบอก
อ่ะ เดี๋ยวต้องให้แม่บ้านฝึกหัดชิมว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้
อุ๊ย พัดลมว่าจะแรงนิดนึง
พัดลม พัดลมแรงนิดนึง
ชิมก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยอร่อย
อืม
ทำปะ อร่อย
ดีมาก เหมาะกับช่วงเที่ยวของโควิดที่แบบต้องกักตัวอยู่บ้านมากๆอะ
เดี๋ยวก็ จากโควิดจะกลายเป็นโคขุน
เมนูนี้ถือว่าง่ายมากนะคะเพราะว่า แค่เอาปลาหมึกไปลวก แล้วก็ทำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอามาราด
ละแค่นี้โคตรง่าย
ใช่
อยากให้คนแบบฝึกเข้าครัวเนอะลองทำได้คือมันเหมือนมันเป็นเมนูอยู่ในร้านอาหารอะดูเหมือนยากอะแต่เอาจริงๆวิธีทำมันมีแค่นี้เลยไม่ได้ยากเหมือนแบบ กับคนฝึกทำอาหารเนี่ยคือที่จะสอนนะคือไม่ได้อยากจะแบบสอนพวกทำพวกผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ยคือแบบมันก็เบเบแต่อันเนี้ยคือแบบวิธีการแบบไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่มันได้อะ
ใช่
แล้วเป็นไงคิดว่าคุณเพื่อนจะทำให้สามีทานได้ไหมคะง่ายๆแบบนี้
คิดว่าทำได้ค่ะ
คิดว่าทำได้
เดี๋ยวต้องรีบไปบอกสามีก่อนว่าแบบ ทำกับข้าวเริ่มเป็นแล้วนะ
นี่ก็เป็นวันสงกรานต์เนอะก็ฝากทุกคน ไม่ต้องออกไปเล่นสงกรานต์นะคะสาดแอลกอฮอล์กันอยู่ที่บ้าน
สาดแอลกอฮอล์อยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็ยังไงนะคะไฮกับนานะคะ ก็ต้องขออวยพรผ่านทางโทรศัพท์นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีความสุขมากๆพ้นภัยจากโควิดค่ะ
เย่ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Nasako ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย